วันนี้นะคะออยจะพาทุกคนค่ะ ออกนอกสถานที่กันค่ะ เราจะไปตระเวนลานจอดรถซุปเปอร์คาร์ย่านฝั่งธนกันค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยรถอะไรมันสามารถจอดได้และรถอะไรเนี่ยมันตกเทรนไปแล้วบ้างที่มันไม่สามารถจอดได้แล้วบ้างนะคะสำหรับลานจอดรถซุปเปอร์คาร์กัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไป และที่แรกที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือ The Mall บางแคค่ะ ก็ใกล้ๆกับเต็นท์คุณหญิงสาขากาญจนาภิเษกเลย แล้วเดี๋ยวจะเจอป้ายคุณหญิงใหญ่ ๆ เลยนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันตรงโน้นไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลานจอดรถซุปเปอร์คาร์ของ The Mall บางแคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์พี่รปภเขาเล็กๆ น้อยๆเนาะว่ามันมีกฎเกณฑ์อะไรบ้างว่ารถรุ่นไหนยังไงจอดได้ไม่ได้ยังไงมาอัปเดตกันค่ะมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ คืออยากทราบว่าถ้าเราจะจอดรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยเราจะต้องแบบขับรถอะไรมาหรือว่ามีกฎเกณฑ์อะไรไหมสำหรับพี่รปภว่าคันนี้ให้จอดคันนี้ไม่ให้จอดเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วเราก็ดูตามป้ายครับ
อ๋อก็คือตามป้ายนี้เลยเนาะ
ตามป้ายตามนี้เลยครับเอ่อยี่ห้อไหนจอดได้นะครับอ่าตามนี้เลยครับผม
ก็ อ๋อ อย่างอย่าง
ระบุไว้แล้วครับ
อ๋ออย่างที่นี่ก็คือ Ford Mustang ก็สามารถจอดได้
ได้ครับผมมาแต่งได้หมดครับผม
อ๋อ
มาแต่งจากกัวนะครับ lamborghini อย่างเงี้ยครับผม porsche นี่มาเยอะเลย porsche เจอแต่ porsche อย่างเดียวเลยทุกวันนี้
ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม รถพวก lamborghini เนี่ยไม่ค่อยเจอครับผม
อ๋อ
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเจอ
ก็คือง่าย
นานๆมาที
ง่ายๆว่าของพี่รปภก็จะดูตามแบรนด์ตรงนี้เนาะว่าถ้ามันตรงตามแบรนด์ตรงนี้ก็สามารถจอดได้ได้ค่ะก็เผื่อจะเป็นความรู้ของคนอื่นๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่าจอดได้ไหมหรือยังไงเนี่ยก็สามารถดูตามแบรนด์ข้างหน้าได้เลยเนาะอันนี้ก็คือเป็นที่ลานจอดรถของซุปเปอร์คาร์ที่ The Mall บางแคค่ะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่าค่ะไปสำหรับของ The Mall บางแคเนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะตามป้ายเนาะก็จะมีที่แปลกเนี่ยก็คือ Ford Mustang ก็สามารถจอดได้ Cayenne ที่ The Mall บางแคก็สามารถจอดได้นะออยว่า Macan ก็จอดได้เพราะว่าเขาดูแค่แบรนด์เนาะเขาไม่ได้ดูว่าเป็นรถรุ่นไหนอย่างเงี้ยค่ะหลากหลายดีนะออยว่าไม่ไม่เหมือนห้างอื่นๆเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองดูห้างต่อไปกันและที่ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ Central ปิ่นเกล้ากันค่ะก็ยังอยู่ในละแวกฝั่งธนเนาะวันนี้เราอยู่กันห้างฝั่งธนค่ะไป ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ลานจอดรถซุปเปอร์คาร์ของ Central ปิ่นเกล้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าว่าที่ Central ปิ่นเกล้าเนี่ยมันมีรถรุ่นไหนแบรนด์อะไรที่สามารถจอดได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปถามพี่รปภกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ จะขอสอบถามหน่อยค่ะว่าที่ Central ปิ่นเกล้าเนี่ยมีกฎเกณฑ์อะไรหรือว่ามีรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรบ้างที่สามารถจอดรถที่ซุปเปอร์คาร์ได้บ้างอะค่ะ
โอ้หลายรุ่นเลยครับ
ก็หลายรุ่นเลยใช่ไหม
ที่ที่จอดไม่ได้ที่เข้าไม่ได้อะซุปเปอร์คาร์ก็มี Porsche Cayenne
อ่าใครจอด
แล้วก็ Macan เข้าไม่ได้สองรุ่นนี้เข้าไม่ได้
มาค่ะ อ๋อก็คือจอดจอดที่ซุปเปอร์คาร์ไม่ได้
ก็คือเสาร์เสาร์อาทิตย์อะ Cayenne อะเข้าไม่ได้กับ Macan
อ๋อ
แต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์อะ Cayenne เข้าได้
อ๋อก็คือ
ผมก็งงนะ <chuckles> อนุญาตก็คือทางทางศูนย์การค้าเราจะจะมีมาตรการออกมาแบบนี้ครับ
อนุญาต อ๋อ อ๋อแล้วอย่างถ้าเป็นพวกเบนซ์พวกเบนซ์ตัวแบบ ซี หก ซี สี่ สาม ซี หก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้หลายรุ่นครับเป็น C
ตัวใช่ตัวพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น เอส แอล เอส พวก เอส แอลอาร์
อ่าอันนี้จอดได้ใช่ไหมคะก็คือแสดงว่าก็คือเขาก็คือมีระบุมาเลยว่า
อย่างเงี้ยครับได้ได้จอดได้ครับครับ มีมีมีระบุรุ่นของเขาครับ
อ๋อก็เรียกได้ว่าก็คือแล้วอย่างถ้า
ครับผม
Ford Mustang อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาสแตงต้องเป็นตัว จี ที เครื่อง ห้าจุดศูนย์
ค่ะอ๋อโอเค
ครับผมเป็นตัว จี ที เท่านั้นครับ
แสดงว่าเขาก็ต้องมีการ train เกี่ยวกับเรื่องรถมาในระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ใช่
อ่าแล้วอย่างพวกนิสสันบอกพวกนิสสัน
นิสสันต้องเป็น จี ที อาร์ ครับผม
เท่านั้น
ครับ
ห้าสามสามสามสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้
ก็คือต้องไม่สามห้าเท่านั้นอ๋อโอเค
ครับผมสามห้า ครับ
ได้ค่ะยังไงขอบคุณมากเลยนะคะถือว่าเป็นความรู้ของขอบคุณค่ะก็ตรงนี้นะคะจริงๆมันเป็นลานจอดซุปเปอร์คาร์แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยก็คือลายไปถึงนู่นนะคะก็ Porsche หมดเลย <laughs> เหมือนจะเป็นที่จอดรถของ Porsche นะคะแต่ว่าจริงๆเนี่ยแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็คือสามารถจอดได้ก็ถ้าเป็นอย่างพวก Ford Mustang เนี่ยก็ต้องเป็น จี ที ห้าจุดศูนย์ เนาะก็เป็นเครื่องพิเศษตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สำหรับที่ Central ปิ่นเกล้านะคะถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยพวก Cayenne Macan เนี่ยจะสามารถจอดได้แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยจอดไม่ได้ อ๋อคิดว่ามันน่าจะเพราะว่ารถมันเยอะเนาะคนมาเที่ยวห้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะต้องไปไปจอดที่อื่นหรือว่าไปหาที่จอดที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้างต่อไปกันค่ะไปแล้วข้อเสียของเคแมนนะคะก็คือตอนนี้อากาศข้างนอกร้อนแล้วข้างในก็ร้อนเหมือนกันนะร้อนมากเพราะเครื่องมันอยู่ข้างหลังอะร้อนหลังไปหมดเลยตอนเนี้ย
นี่นี่เปิดเปิดแอร์แบบ
สุดแล้วสุดแล้วจริงๆให้ให้เห็นเลยว่าแบบยังเย็นไม่ได้เลยอะแล้วหน้าร้อนจะขนาดไหนล่ะนี่ ฝั่งธนเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้การเดินทางของคุณยาวนานค่ะ อยู่หน้าห้างแต่ว่าครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ยังยังก็ยังอยู่หน้าห้างอยู่นะคะ <laughs> ยังไม่ได้เข้า สุดยอด และตอนนี้นะคะ ออยก็อยู่กับลานจอดรถซุปเปอร์คาร์ที่สุดท้ายของวันนี้แล้ว นั่นก็คือที่ IconSiam นั่นเองค่ะ ออยอยู่กับพี่พี่รปภนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันสั้นๆดีกว่าว่ารถอะไรเนี่ยมันจอดได้รถอะไรจอดไม่ได้เรามาอัปเดตกันอีกทีเนาะสวัสดีค่ะออยขอสอบถามหน่อยว่าตอนนี้ค่ะที่ที่จอดรถของซุปเปอร์คาร์ที่ IconSiam เนี่ยมันมีอะไรที่มันสามรถรุ่นไหนบ้างจอดได้ยี่ห้ออะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ โดยโดยทั่วไปเลยก็ได้
โดยเฉพาะไอ Audi อ่า Audi เฉพาะตรงนี้ก็คือ
อ่า
อาร์ แปด
อ่า อาร์ แปด เท่านั้น
อ่าใช่แล้วก็ อาร์ เอส หก
อ่าค่ะอ๋อ
ถูกต้องครับแล้วก็ อาร์ เอส คิว แปด ก็จอดได้ครับผมเป็น Audi ประมาณนั้นแหละครับผม
อ๋อ อ๋อ แล้วถ้าอย่างถ้าเป็นเบนซ์ล่ะคะอย่างเบนซ์
ถ้าเป็นเบนซ์ก็เป็นต้องเป็นหกสามแล้วก็ G Class ก็จอดได้เหมือน
อ่า อ๋อ G Class ก็จอดได้อ๋อ
จอดได้ครับผมจอดได้
แล้วถ้าอย่างเป็นพวกแบบ เอส แอล เอส อะไรอย่างงี้ก็จอดได้เนาะ
จอดได้ครับจอดได้
แล้วอะไรแล้วถ้าเป็น ซี เอส ห้าสามเงี้ยค่ะ
ห้าสามยังจอดไม่ได้ครับผมต้องต้องเป็นหกสาม
อ๋อห้าสามยังจอดไม่ได้ อ๋อ แล้วก็ porsche ค่ะ พวก Macan Cayenne อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าคาเยนต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อก็
ยูจี ต้องขึ้นนั้นบนอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ ก็คือ Cayenne จะอยู่ชั้นชั้นบนแต่ว่าถ้าเป็นพวก
ถูกต้องครับผม
Cayman Boxster อะไรอย่างงี้ก็
จอดตรงนี้ได้เลยได้เลยครับใช่
ตรงนี้ได้เลยทั่วไปได้เลยแล้ว Macan นะคะ
มาแค่ก็จอดตรงนี้ได้ครับผม
อ๋อ Macan สามารถจอดข้างล่างได้
จอดได้ได้ได้ครับผม
อ๋อ แต่มีแค่ Cayenne เท่านั้นที่ขึ้นไปข้างบน
ถูกต้องครับผม
แล้วแล้วถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะคะ อย่างเช่นพวกเอ่อ อาร์ สามห้า อาร์ สามสาม สามสอง อย่างเงี้ย
อา สามห้าก็จอดข้างบนนี้ได้เลยครับผม
อ๋อข้างบนนี้ก็สามารถจอดได้
ถูกต้องครับใช่
แล้วพวกอย่างอย่างตอนนี้กำลังมาแรงเลยค่ะ Civic Type R อย่างเงี้ยค่ะ ราคาแบบสี่ห้าล้านอย่างเงี้ย
อันนี้ยังยังจอดไม่ได้ใช่ยังจอดไม่ได้ครับเพราะว่าทางห้างเรายังไม่ได้อัปเดตเลย
ยังจอดไม่ได้ใช่ไหมคะอ๋อ อ่าแต่ว่าโดยปกติเนี่ยจะมีอัปเดตไหมคะว่าปีนี้รถรุ่นนี้จะจอดไม่ได้แล้ว
ใช่
หรือว่าปีนี้รถแบบอย่างนี้จะ
ยังยังไม่อัปเดตเลยครับผมใช่แต่ตอนนี้คือผมก็แนะนำอยู่ให้อัปเดตเลยครับ
อ๋อยังไม่มีอัปเดตใช่ไหม อ๋อ ได้ ได้ค่ะ ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นความรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตเล็กๆ น้อยๆเนาะสำหรับลานจอดรถซุปเปอร์คาร์ฝั่งธนเนาะ อย่างวันนี้เราไปมาสามที่ ก็แต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างกัน บางที่สามารถจอด Cayenne ได้ บางที่ไม่สามารถจอด Cayenne ได้ บางที่จอด Macan ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าใครสะดวกที่ไหนก็สามารถไปได้เลยนะคะ ทุกที่ค่ะ และรถซุปเปอร์คาร์ที่เต็นท์รถคุณหญิงเราก็มีให้เลือกสรรเหมือนกันนะคะ ยังไงอย่าลืมค่ะ ฝากติดตามเต็นท์รถคุณหญิงไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ออลาไปละก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวยมาก ชอบ <laughs> ชอบ